โอ้ย ไปกดปุ่มนั่นเข้า <laughs> กดปุ่มเข้าอีกแล้วมือแล้วชอบไปกด เนี่ยทำคนเดียว ทำคนเดียวมือก็จะหยิบโทรศัพท์ ผัดบวบ นี่ก็จะผัดบวบใส่บาตร เด็กเอามาขายเมื่อวานนี้ ลูกยาว สองลูก กับข้าวสุกแล้ว อุ้ยหม้อกระดีดตกใจ ถ่ายไปแล้วเมื่อกี้ถ่ายไปแล้วมันหลุด เราถ่ายไหม อืมถ่าย สับกระเทียมสับอะไรถ่ายแล้ว ไม่รู้จับโทรศัพท์อะไรหลุดอ่ะ ถ่ายใหม่ต่อไม่เป็น แล้วก็ตัดต่อไม่เป็นแล้วก็เอาล้วนๆมันเนี่ยเอาหม้อดีด ฟันขโมงเลย หม้อเราดีก็ฟันขโมงเลยอันนี้เติม แล้วก็เติม ผงนัวเติมรสดีเติมซอส ไปแล้วมันหอยไม่ใส่แล้วข้น น้ำตาลใส่ไปแล้ว เอาสุก เอาสุกไปใส่ไข่ ใส่ไข่สักหน่อย ไม่ใส่ก็ได้นะเนี่ย รอสุกแล้วก็ใส่ไข่สักหน่อย สรุปไม่ใส่ไข่แบบนี้ก็ใช้ได้แล้ว รอบวบสุก รอบวบสุกสักหน่อย หม้อข้าว หม้อข้าวแล้วก็หวานขโมงเลย ผัดบวบ ว่าจะต้มหน่อไม้ ต้มไม่ทันแล้วก็เอาไว้ไว้ก่อน อันนี้ก็ผัดบวบก่อนใช้ได้เหมือนกัน สรุปไม่ใส่ไข่ สรุปไม่ใส่ไข่เลย พอแล้ว เดี๋ยวกระทะร้อนก็สุก ไปยุ่งกับใครยุ่งกับอีเล กลับไปกลับมา นี่ก็สุกแล้วเนี่ย แล้วก็ไม่มีที่ตั้งกล้อง ไม่มีที่ตั้งกล้องแล้วก็ถ่ายมือทำมือนึง เดี๋ยวเอาฝามาปิดเดี๋ยวเอาฝามาปิด ผัดบวบไม่ได้ชิมเลยว่าเป็นไง ใส่บาตร สุกมากก็จะเละ แค่นี้ก็พอละแค่นี้ก็พอละ ผัดบวบจ้า ผัดบวบจ้า